เราเข้าไป
KMM TH
ในบ้านร้างหลังนั้นเพราะคำท้า แค่ได้ยินเสียงลมพัดก็ขนลุกซู่แล้ว ความเงียบมันน่ากลัวกว่าเสียงเสียอีก จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆ เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบน เราพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่หนู แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ กรุก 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 เหมือนเดินลงบันไดมาทีละขั้น หัวใจเราเต้นระรัว รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่จากความมืดมิด แล้วเสียงฝีเท้าก็หยุดลงตรงหน้าประตูห้องที่เราอยู่ เหมือนยืนอยู่ตรงนั้นเป๊ะๆ ลมหายใจเราติดขัด ตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันก้าวเข้ามาในห้องเรา เรากรีดร้องแล้ววิ่งหนีไม่คิดชีวิต เราไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย และไม่คิดจะกลับไป ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง